สวัสดีครับ เอาล่ะวันนี้เราจะไปตามหาเรื่องราวของเปลวเพลิงนิรันดร์กัน เปลวเพลิงนิรันดร์ แต่เราต้องตามหานักดนตรีนะครับ เราอยู่ใน อากาศที่หนาวเย็น เราก็ต้องการเพลิงเป็นธรรมดา มันอยู่ไสวะ เอาแร่เอาแร่ โซ่ เดี๋ยวผมมาร์กไว้ละ ขี่ม้าไปดีกว่า แล้วเราก็จะได้เรียนรู้ท่าใหม่เฮ้ยแร่แร่
ついてくれ。
火はつきそうか。
残念ながらこの濡れた薪と凍えた手では。
代わろう。
อ๋อจุดไฟ จุดไฟใน แบบพายุหิมะอะไรนะ
これほど寒いとは。暖かいところへ行け。
そういたします。ですが今は火を囲み、この山の言い伝えをお聞きあれ。
อ๋อเรื่อง คืออะไรวะ
ある年に
อื
穂村天から上岳の山の峰ぞ落ちけるに、
ม เฮ้ย
由々しき者のふ上岳の崖を登りて穂村包みし岩尾を見いずる。刃で穂村振らるれば、穂村は鋼包めども、己が身はこともなし。暗示いだしたるその技を穂村の剣と名付けたり。
วิธีแห่งเพลิง จิ้งจอกเพลิงขี้มอนปะเนี่ย
岩尾のかけらを切り出して渡りたるは唐の国。これいずこより来たるかと僧侶博士に尋ねたり。旅を続けていくとせか、またも穂村の落ちぬれば、もののふ民に恐るるなかれと説き聞かす。穂村の剣は天よりの授かり物と信ずれば、
อืม อืม อืม
もののふこれを隠さず望む者に伝えり。
師から弟子へと伝えられ、ただ猛虎のみ技を継ぎ、対馬の民をなで切りに。されど噂の聞こゆるは城岳山の頂で、穂村は待てり勇者来たらん。
お主、話の真偽を知るために山を登るのか。
めっそうもない。ですが浪人に語り聞かせたところ、山に向かったようで、光栄心でおらぬと良いのですが。
山が隠し持つ秘密を探ろう。
เออแร่ เปลวเพลิงแห่งนิรันดร์ นิรันดร์กาลหรือไง ปีนเขาโจงากุ มันอยู่ตรงไซนะ ขึ้นไปตรงนี้เหรอ มันไม่หนาวเย็นเหรอมันบอกว่ามันหนาวเย็นด้วยไม่ใช่เหรอ เราไม่แข่งตายหรือว่างั้นน่ะ Let's go ครับ ไป
ふっはっ。
อือหืออือหืออือหือ
凍えてきた。
อุ้ยหนาวแล้วทำไมอะ อะไรวะ หมา
早く体を温めねば。
เออเร่อเร่อ เร่อเร่อจะตรายนะ
このままでは凍える。
เราเจอไฟแล้วเราต้องรีบไปหาไฟครับโอ้ยจะเย็น โอเค หาความอบอุ่นเด้อครับเด้อ
うん。
โอ้ มันหนาวไง อืออืออะไรเรา โอ้ยตรงนู้นเลยเหรอ เฮ้ยข้าไม่มีเวลา
凍えてきた。
หนาวหนาวแล้วหนาวแล้ว หมาไม่หนาวเหรอ
早く体を温めねば。
เดี๋ยวเราต้องหาความอุ่นให้เจออีกครั้ง ไป ไฟมันไม่ดับหรอวะ <laughs> โอเค
このままでは凍える。
ช่างอันตรายยิ่งนัก วิมันเป็นหมาภูเขาหรือไงวะ มันเป็นหมาที่มัน เยอะนะ ไปครับไปต่อ อุ้ย
寒いな。
เฮ้ยอะไรวะ
かじかんできた。
เฮ้ยเราต้องหา ที่บุญ ไม่เจอ อ้าวเจอคน ยังมีคนมาตามล่าเหมือนกันวะ
さあ、火のそばへ来てください。
เออก็หนาวเหมือนกันแหละ
助かった。お主は無事か。
心は擦り切れましたがね。
険しい山であるからな。頂には何を望むのだ。
答え、権力、何でもいい。火の剣ならばこの寒さもしのげましょう。
そうであろう。
あなたなら登りきれそうだ。どうかお達者で。
อะไรอ่ะ อะไรของเขาวะ แล้วเขาจะไปทางไหนเนี่ย
凍えてきた。
สักครู่นะครับผมต้องไปทางไหนผมต้องเสี่ยงต้องเดาทางมั้ยเนี่ย
早く体を温めねば。
เราต้องเดาทางเจ้าไหมเนี่ยฮะ ขออนุญาตนะครับอ๋อ โอ้ไปซ้ายขวาวะ ต้องเราต้องทดสอบไปทางขวาก่อนนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าไปทางไหนอ่ะ ชัวร์ละ ต้องเสี่ยงไง
凍えてきた。
เอาก็แล้ว เอา ได้ปะ
かじかんできた。火はないのか。
เอ้า เฮ้ยมันมันยังไงวะ เออเดี๋ยว เจ้าไปทางไหน ไปทางซ้ายได้ไหม โอ้ได้ซ้ายดี <laughs> เมื่อกี้เข้าไปผิดทาง
凍えてきた。かじかんできた。火はないのか。
うん。
นี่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 เรามีที่จุดไฟตรงนี้ โอเค โอ้โห โอเค
早くつけ。暖かい。
<laughs> เมื่อกี้ขวาร้ายนะครับ ขวาร้ายเราไม่ไป
頂に着いた者はどれほどおるのだろうか。
ได้มีคนวะ คงมีน้อยมาก
うん。
น่าจะหนาวตายแบบนี้ไม่ได้นะ
寒いな。
ไป
うん、かじかんできた。
เออ
このままでは凍える。
เฮ้ย ชึ่ง จุดไฟ โอเค
ついてくれ。
โอเค โอเค
暖かい。
อืม
ふっふっ。うん、凍えてきた。
ไปมาเร็วเร็วเร็ว หนาวขึ้นแล้วหนาวขึ้นแล้วอุ้ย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 อะไรอะไรหมี
早く体を温めねば。
ข้ามีเวลาข้ามีเวลากับเอง ข้าบ่มีเวลากับเองเลย เอาอีหมีมันปีนได้ด้วยวะ
このままでは凍える。
นี่เขาจะหนาวแล้วนั่นน่ะ
かような地に道場。
อุ้ยอะไรเนี่ย
よくぞいらした。おつらかったでしょう。
เฮ้ย ขออนุญาตนะครับ ผมหนาวมากเลย
酒井仁だ。よもやここに人がおるとは。
頂に着いたのはあなたが初。穂村の剣をお探しですかな。
ขอมาพักหน่อย
蒙古が火をまとった武具を使っておるのだが。
それは我が祖先から賜った贈り物でしょう。
俺にも授けてくれ。お主の武芸の何たるか蒙古に見せつけてやる。
小石を拾った後に私と手合わせしていただきます。さすれば穂村の剣を伝授いたしましょう。
หยิบหินมาแล้วปะ วิธีแห่งเพลิง Let's go
あやつと剣を交えれば技を得得できる。
พี่อะไรนะ ไม่ เฮ้ยทำไงอะ อู้โหโอ้โห
炎の剣を侮ってはなりません。
อ๋อ โอ้โหร้ายเสียจริง
さあ、その石を太刀に打ちつけてください。
เจ้าต้องโดนวิชาดาบเฮ้ยอะไรอ่ะ ข้าก็ทำได้นี่
立ちなさい。炎に身を捧げるのです。
โอ้โห ดับเพลิง โอ้โห
さて、ここまでといたしましょう。
ดับเพลิงคอมโบ โอ้โห
そうか。
เรากลายเป็นพี่ม่อนดับเพลิงแล้วยิงดอกเพลิง
殺し合わずに済んで安心いたした。対馬にあだなす者に使うことにしよう。
無事に会得したからといって天からの授かり物であること忘れてはなりませんぞ。
เอาเลยครับผม โอ้น้ำมันเชื้อเพลิงเราต้องมีน้ำมันเชื้อเพลิงแน่นอนอะ ต้องใช้น้ำมันแน่นอนอะ ต้องรูทมันต้องมารูทก่อน ไม่มีของอะไรเด้อ
いかがなされた、酒井殿。
โอ้ โอเค เอาละครับ เอาลงเขามันให้บอกให้ลงเขาเลย นี่นี่ลงเขาตรงนี้ เราต้องลงเขาต้องทดสอบวิชาแล้วมันต้องมีให้ทดสอบแล้วมีวะเนี่ย ก็ไปหานักดนตรี นักดนตรีอยู่ไสน่ะ อยู่ตรงนู้น ข้าเดินทางไปฝึกมาแล้ว
よくぞご無事で。
บนเขาอากินะ ใช่
命を落としかけたが、炎の剣会得したぞ。
火は操れるものではありません。何とぞ御身を焼かれませぬように。
炎に包まれるのは猛虎のみだ。
ก็อันตรายเหมือนกันนะ อย่าเล่นกับไฟนะ เปลวเพลิงแห่งนิรันดร์ อุ้ย ได้หน้ากากอะไรมาไม่รู้ครับมันโคตรเท่เลยว่ะ ความบริสุทธิ์อุ้ย เท่ว่ะ เท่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  แต่หมวกไม่เท่ปะเนี่ย หน้าหมวก หน้าหมวกใส่ อ้าว แบบนี้ก็เท่นะ ปิดตาล่ะ <laughs> ปิดตาเดงเค เฮ้ยความเศร้าของอิชานางิโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โหดาบเพลิงอะ เพลิงโทสะของนักรบลุกลามเกินควบคุม ดาบเพลิงดาบเพลิง แต่ไม่เท่อะ ผมว่าดาบความมืดนะแม่งเท่สัสๆละ วิธีแห่งความมืดอะ อยู่ไสเนี่ย นักรบผู้สรรเสริญความมืดอะเท่เท่เท่ อุ้ยมันอัปเกรดได้ด้วยนี่ โอ้โหจุดโอ้โหมีสี่ครั้งจุดเป็นห้า อยู่ในหมวดของ นี้อะ วิธีเพลิงอะ เอาละครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคน ไว้เจอกันคราวหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย